วันนี้คนที่เขียนเพลงเหล่านี้ขึ้นมามาดูด้วยเหรอคุณแอมอัจฉริยา นี่มันคือ Songwriter of the Year หรือเปล่านะ คุณแอมอัจฉริยานะฮะ คนเขียนจำนนพิงรักแรกนะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อกี้ถือว่า ใจหายเนาะเพราะเพลงสุดท้าย นั่นแหละอยากให้ รักกันเหมือนวันแรกๆทุกครั้งที่เราได้เจอแล้วเราเรียนรู้กันใหม่ทุกวันเลย ประมาณนั้นไม่รู้จะปูยังไงแล้วเหมือนกันนะ ร้องเพลงนี้ ให้มันดีที่สุดเหมือนครั้งแรกที่คุณได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ด้วยกัน รู้สึกถึงทุกเนื้อหาที่พี่แอมเขียนมา เหมือนว่านี่คือเพลงที่คุณชอบที่สุดในชีวิตนี้เป็นเพลงแรก แล้วก็ ทำมันให้ดีที่สุด เหมือนรักครั้งแรกในทุกช่วงเวลาที่เราได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ผมจะตั้งใจร้องให้พวกคุณเหมือนครั้งแรกเช่นเดิมถึงแม้ผมจะไม่ค่อยมีเสียงแล้วก็ตาม พร้อมหรือยัง คืนนี้ชื่อเพลงว่ารักแรกครับรบกวนทุกคนด้วยนะครับ
เมื่อในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ไหมเวลาที่เราได้ผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีเธอว่าไหม จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ทำเหมือนเก่า เราจะยังรักกันหรือเปล่าถ้าไม่ปล่อยมือกัน เธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกนั้นลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอสบายดีไหม ภาพของเธอที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังว่าแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน รู้ไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอ จะมีโอกาสได้รักเธอไหม จะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเธอให้หายไปอีกเลย รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่เธอจะ มา เธอสบายดีไหม ยังเธอยังคงวนอยู่ซ้ำๆรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเราจากกัน ในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำแค่เพียงได้คิดถึง เธอสบายดีไหม
วนอยู่ซ้ำๆรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉัน
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเธอสบายดีไหม เพียงเธอยังคงวนอยู่ซ้ำๆรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเราจากกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แข็งแรงนะครับ อยู่ให้ผมรักพวกคุณไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ